สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์แล้วก็เน้นการอธิบายเป็นหลักนะครับซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาซึ่งกลับมาแล้วกับ ซีรีส์ของพื้นวาสนากันต่อนะครับซึ่งรอบนี้เป็นด้านของผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุนหรือในทางโหราศาสตร์เรียกว่าภพสุภานะครับเดี๋ยวเรามาติดตามและฟังกันเลยผู้ที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษดูจากทางทิศเหนือนะครับตนุราศีเมษอยู่ตรงนี้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช่จุดเดียวกันเนาะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างตรงนี้ครับ ก็จะมีโปรโมชั่นให้ในเดือนพฤศจิกายนนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10พฤศจิกายน10พฤศจิกายนไปวัน deadline ก็แอดไลน์ ID มาถามค่าคุยได้จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการ พยากรณ์และก็เชิงอธิบายให้ความรู้เกี่ยวกับพื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของผู้ช่วยเหลือเนาะเรามาดู อันดับแรกนะครับที่ตั้งของภพสุภะกันก่อนว่าอยู่ตรงตำแหน่งใดในราศีจักรตรงนี้นะครับเริ่มต้นที่ตนุทางทิศเหนือนี้นะครับ นับไป9ราศีหรือ9ช่องนั่นเองนะครับนับตัวเองด้วยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ตนุ หมายถึงภพสุภะเนี่ยจะเป็นราศีธนูดาวประจำราศีเรียกว่าดาวพฤหัสบดีหรือดาวเกษตรนั่นเองนะครับคือดาวพฤหัสบดีเนาะ ทีนี้เรามาดูกัน อันดับแรกนะครับ ราศีธนูคือธาตุไฟปลายธาตุคนราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟต้นธาตุมันจะมีธาตุไฟอีกหนึ่งธาตุเรียกว่า ธาตุไฟกลางธาตุคือราศีสิงห์มันจะจับโยงกันอย่างนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม เนี่ยนะครับสามเหลี่ยมตั้งขึ้นเผอิญว่ามันตั้งขึ้นพอดีสำหรับพวกราศีธาตุไฟจะเป็นราศีที่สามเหลี่ยมตั้งขึ้นนอกนั้นจะเป็นสามเหลี่ยมพลิกตะแคงอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเป็นราศีธาตุไฟเนี่ยนะครับมันคือการ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันนะครับหรือเรียกว่า เอื้อผลประโยชน์แก่กันได้ดีนะครับในราศี แต่คำว่าราศีมีลูกเล่นอย่างหนึ่งที่หมอดูชอบใช้ก็คือ คนสนับสนุนคุณคือภพสุภาเป็นราศีธนูหาคนราศีธนูนะจะได้ช่วยเหลือสนับสนุนผิดไม่ใช่ คือมันเป็นลูกเล่นได้แต่ไม่ใช่ 100% และไม่ควรยึดเป็นสรณะว่ามันคือแบบนั้น แล้วก็พวกอันนี้ของพาดพิงเรื่องพวกไพ่ทาโร่ทั้งหลายเนี่ยครับเขาชอบใช้กลยุทธ์นี้มากในการพยากรณ์ แต่ว่าไพ่อาจจะไม่ผิดก็ได้นะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ใช่ คือไม่ว่าจะศาสตร์ใดก็ตามไม่ควรสรุปแบบนั้นเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเรารู้หน้าไม่รู้ใจ เราจะไปตัดสินคนแค่ first impression อย่างนั้นน่ะไม่ได้ อย่างเช่นมีคนมาตราหน้าเราว่าเราเป็นคน นิสัยไม่ดีอย่างเงี้ยทางที่เขายังไม่รู้จักเราด้วยซ้ำถูกปะครับ หรือบางทีมีคนมาด่าเราอยู่ในโซเชียลแล้วเขาก็คิดว่า เราเป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ยก็แบบช่วยกันด่าส่งสาปส่งกันไปเลยมันใช่เรื่องไหมครับทางที่ เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเขายังไม่ได้แบบเรายังไม่ไปด่าเขาด้วยซ้ำแล้วทำไมเขาต้องมาด่าเราว่าเราเลวเราชั่วจริงไหมครับเนี่ยเป็นการตัดสินคนอื่นเพียงแค่เขาเรียกว่าตั้งศาลเตี้ย ตัดสินคนอื่นแค่ภายนอกดังนั้นไม่เอามันเป็นการมองเห็นผิดทางโลกไม่ใช่ทางธรรมทางโลกหมายความว่าเราไปบูลลี่เขาถูกป่ะครับอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยเราอย่าไปใช้วิธีพวกนี้ ใช้ได้นะในกรณีที่มันไม่มีทางละแต่ถ้ามันมีทางเราไม่ควรใช้ในกรณีนี้แล้วก็พยายามอย่าไปยึดติดตรงนี้ด้วย อย่างพวกไพ่ทาโร่เขาจะบอกว่า ศัตรูของเราคือใครพอจับไพ่มาปุ๊บเป็นพวกธาตุลม มิถุนตุลกุมเนี่ยเป็นพวกที่ระวังไว้นะมันจะเป็นศัตรูเราอย่างเงี้ยมันเป็นการ เหมือนชี้นำคนเนี่ยไปให้ผิดทางนะครับที่เขาชอบด่าว่าหมอดูเนี่ยเป็น อะไรนะ ไสยศาสตร์เป็นเรื่องของอวิชชาการปิดบังการสาปแห่งการหลับไหลการขวางธรรมการไม่เป็นบรรลุธรรมพวกเนี้ย คือตามจริงถูกต้องมันคือการโหราศาสตร์เนี่ยเป็นอวิชชา คำว่าอวิชชาหมายความว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ยมันมองว่าเป็นอวิชชาเพราะว่ามันคือสิ่งที่เรายึดติดคำว่ายึดติดหมายความว่าพอคือมันไม่เป็นกระบวนการทางความคิดของตัวเองอะอย่างเช่น เราอะลงมือกระทำอะไรลงไปแล้วได้ผลดีหรือผลร้ายกลับมาปุ๊บเราแทนที่จะคิดต่อยอดว่าโอเคถ้าไม่ดีเราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองนะแล้วต้องแก้ยังไงเราต้องคิดด้วยตัวเองอันนี้คือกระบวนการทางความคิดที่เป็นปกติของโลกมนุษย์แต่ว่ามันมีวิชานี้เกิดขึ้นปุ๊บมันคือเครื่องมือที่ออกจะดูวิเศษไปหน่อยแต่ก็เรียกว่าพิเศษไม่ได้ว่าวิเศษนะครับเพราะมันไม่ได้ช่วยใครได้ 100% แต่มันช่วยได้บางคนเท่านั้นเรียกว่าพิเศษดังนั้นเนี่ยวิชานี้เป็นวิชาพิเศษจึงทำให้คนเนี่ยมองอดีต ปัจจุบันอนาคตได้ออก นะครับทั้งที่มนุษย์เราปิดกั้นไม่สามารถรู้อดีตปัจจุบันอนาคตได้ถูกไหมครับปัจจุบันอาจจะรู้ได้แต่ว่าอดีตกับอนาคตดูไม่ได้แต่โหราศาสตร์บอกได้ดังนั้นจึง เป็นเครื่องที่แบบว่าย่นระยะเวลาทำให้คนไม่คิดแทนที่คนบุคคลที่ลงมือกระทำไปแล้วผิดจะเรียนรู้ด้วยตัวเองแก้ด้วยตัวเองแต่มีคนมาชี้นำก็คือหมอดูเป็นผู้ชี้นำว่าแก้หงีสิแก้หงีสิเป็นอีกคนหนึ่งที่คิดให้แก้ให้แล้วเราติดนิสัยไม่ได้คิดเองก็จะปรึกษาแต่หมอดูตลอดเนี่ยมันก็เลยเป็นการปิดกั้นในการความคิดในการที่หมายถึงการแบบเราแทนที่จะตื่นรู้ด้วยตัวเองอะไรแบบเนี้ยคือพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่ามันไม่เป็นการตื่นรู้ด้วยตัวเองจึงทำให้ มองโหราศาสตร์เนี่ยเป็นอวิชชาเข้าใจไหมครับตามจริงมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรเลยคือถ้าอยู่ทางโลกมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าคนเราอยากรวยกันทุกคน เราจะไม่นั่งคิดว่าเรารวยทำมันทำไม่ได้หรอกมันก็แค่ลองผิดลองถูกถูกป่ะครับทำตามเซนส์ไปใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็พังอ่ะก็แค่นั้นแต่โหราศาสตร์มันรู้ได้ว่าทำยังไงถึงจะรวยเร็วทำยังไงจังหวะไหนมันจะดวงตกดวงขึ้นอะไรเงี้ยมันรู้ได้หมดอันนี้คือทางโลกอันนี้มันไม่ปกติถือว่ามันเป็นปกติไม่ใช่อวิชชาแต่ในทางพุทธศาสนาจะมองว่าเป็นอวิชชาเพราะว่ามันเป็นการปิดกั้นความรู้ความสามารถของตัวเอง ทำให้เราไม่คิดไม่ต่อยอดไปเองอะไรประมาณนี้เข้าใจปะครับดังนั้นเนี่ยเขาเลยมองในพุทธศาสนาเลยมองโหราศาสตร์เนี่ยเป็นแง่ลบนะครับจึงไม่สนับสนุนให้คนดูแต่ตามจริงผมคิดว่านะมันก็ถูกครึ่งผิดครึ่งแล้วเราควรจะน้อมรับไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นตัวของเราอีกครึ่งหนึ่งหมายความว่า ถ้ามันเป็นการตัดสินใจที่ใหญ่หรือเป็นการอะไรที่แบบเฮ้ยสำคัญในชีวิตเราอะเราควรจะดูแต่ถ้าอะไรเราคิดได้เราควรจะคิดเองด้วยถูกไหมครับหรือศึกษาเองบ้างก็ดีมันจะได้เป็นการที่แบบว่าเล็กๆน้อยๆเราสามารถดูไปได้แต่ถ้าเฮ้ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะเดี๋ยวถ้าเราดูผิดเดี๋ยวมันไม่ได้อ่ะก็มาปรึกษาก็ได้ครับก็เป็นเรื่องปกติเพราะมีเยอะนะมีคนมาดูดวงส่วนตัวกับผมเยอะเขาดูเป็นกันทั้งนั้นแหละครับแต่เขาอ่ะแค่ไม่กล้าตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆหรือวันเกิดครั้งหนึ่งปีหนึ่งมาดูว่าเราจะเปลี่ยนไปทิศทางไหนอ่ะให้ผมมาชี้แนะให้ฟังอ่ะ ผมอ่ะสามารถคือมีหลายคนให้ผมสอนในการดูดวงส่วนตัวด้วยนะไม่ได้หมายถึงสอนทั้งหมดสอนในสิ่งที่เขาอยากรู้ในดวงเขาเองนี่แหละ ก็เขาจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็อ๋ออันนี้แปลว่าอันนี้อันนี้แปลว่าอันนี้เพราะว่าเขาติดขัดในบางตัวบางอย่างเขารู้บางอย่างเขาไม่รู้อย่างเงี้ยก็จะมาชี้คือผมพูดในลักษณะของการเรียนรู้ด้วยนะไม่ใช่ว่า ห่วงวิชาไม่บอกนะครับคือถ้าเป็นดูดวงส่วนตัวนะผมจะบอกนะครับผมจะพูดถามอะไรก็จะตอบถ้ารู้จะตอบหมดนะครับจะไม่อมพนำเหมือนตอนนี้นะครับอันนี้คือจะพูดบ้างไม่พูดบ้างต้องเข้าใจว่ามันคือฟรีเนาะ พูดในสิ่งที่บอกได้บางอย่างก็ไม่บอกเพราะว่ามันคือ มันอาจจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การเป็นศิษย์อาจารย์หรืออะไรเงี้ยมันต้องมีพวกนั้นขั้นตอนอะไรประมาณเนี้ยเราจะไม่สามารถบอกได้ทั้งหมดหรือ อ่ะถ้าบอกไปหมดเขาก็มาแย่งวิชาเราสิถูกป่ะครับเขาก็มาแข่งกับเราสิอะไรแบบนี้ถ้ามองในแง่ทางโลกเนาะแต่ถ้าเป็นทางธรรมก็บอกว่าเขาไม่ใช่ศิษย์เราเราก็ทำไมต้องบอกอ่ะ ก็บอกเท่าที่บอกได้ก็แค่นั้นน่ะนั่นแหละแต่ก็บอกเยอะแล้วนะบอกแทบจะหมดอยู่แล้ว จะหมดไส้หมดพุงแล้วเนี่ยที่พูดอธิบายเนี่ยนะครับคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นให้หมดฟังหมดแล้วว่าวิธีความคิดของผมเป็นยังไงเนาะ อ่ะประมาณนี้เพราะผมไม่อยากให้ทุกคนมองเป็นไสยศาสตร์ คืออวิชชากับไสยศาสตร์ไม่เหมือนกันนะไสยศาสตร์คือมนต์หมายว่าเป็นสิ่งที่ลี้ลับปิดบังไม่มีการสืบทอดไม่มีการเรียนรู้แต่ว่าอวิชชาอย่างน้อยเป็นการแค่หลงผิดเท่านั้นเองนะครับหรือเป็นการปิดกั้น แค่นั้นเองนะครับดังนั้นโหราศาสตร์เป็นอวิชชาไม่ใช่ ตามจริงอวิชชาทุกคนเกิดมาเป็นอวิชชาหมด ทุกอย่างเกิดกำเนิดขึ้นมาเป็นอวิชชาทั้งหมดเพราะว่าเกิดด้วยความไม่รู้อย่างสัตว์ที่มันเรียนรู้ด้วยตัวเองอะครับ ทำไมสัตว์รู้ว่าอันนี้กินได้ผลไม้เนี่ยอันนี้มีพิษอันนี้ไม่มีพิษแต่มนุษย์เราไม่รู้หรอกแต่ว่าสัตว์รู้ก็นั่นคือสัญชาตญาณมันคืออวิชชาเพราะบางทีมันก็อาจจะลองผิดลองถูกนี่แหละครับ บางทีกินแล้วแสลงท้องอ่ะไม่รู้ไงก็กินไปแล้วรู้แล้วว่าฉันไม่ถูกอันนี้อะไรแบบนี้หรือแพ้อันนี้เห็นไหมแล้วก็จะเกิดการเรียนรู้ดังนั้นมันก็คืออวิชชาเข้าใจไหมครับคนเราต้องลองผิดลองถูกกันทั้งนั้นน่ะ ถ้าไม่มีวิชาศาสตร์มาตัดสินได้ว่า ช่วงนี้ดีหรือไม่ดีเนี่ยเราก็จะไม่รู้เราก็จะทำเลยพอทำเสร็จอ่ะมันไม่ได้อ่ะก็เป็นประสบการณ์ก็นี่แหละก็คืออวิชชาเหมือนกันเข้าใจหรือยังดังนั้นอวิชชาคือความไม่รู้ไม่ได้แปลว่าความโง่เขลาหรอกแต่ว่าเขาแปลว่าโง่เขลาหมายความว่า เราทำไปโดยพลการโดยการไม่เรียนรู้ไม่ไตร่ตรองไม่รอบคอบไม่ศึกษาจึงเรียกว่าโง่ เขลานั่นเองตามจริงมันไม่ใช่มันคือความไม่รู้มากกว่าต้องแปลว่าไม่รู้นะครับประมาณนี้อ่ะเรามาดูกันต่อที่ภพสุภะขออภัยที่เกริ่นไปอย่างอื่นแต่ไม่ใช่นอกเรื่องนะทุกอย่างมันก็คือการเรียนรู้ของเราและควรจะเข้าใจตามนี้เป็นระบบคือเราจะเรียนการขั้นตอนไม่ได้เข้าใจไหมครับ ผมจะเรียนลัดขั้นตอนนะแต่ว่ามันแล้วแต่คนอ่ะคือผมมันเป็นการเรียนแบบไม่มีระเบียบวินัยเพราะว่าพระหัตถ์ผมไม่เด่นถ้าพระหัตถ์ผมเด่นผมจะเรียนตามขั้นตอนแต่อันนี้ผมเรียนแบบลัดไปกระโดดไปกระโดดมาแต่ผมสามารถเรียงรวบรวมมาให้มันเป็นทีละขั้นได้ แล้วก็ไม่มีแบบแผนแต่สามารถทำได้อ่ะนั่นแหละประมาณนั้นเพราะว่าเราไม่เก่งในการมีขั้นตอนเพราะถ้ามีขั้นตอนปุ๊บมันจะไปไม่เป็นอ่ะ ดังนั้นไม่ได้ไม่มีขั้นตอนครับอ่ะมาดูกันต่อภพสุภะพระหัสบดีเป็นดาว ธรรมก็หมายถึงต้องอยู่ในครรลองของธรรมนะจำไว้ว่าคนเมษต้องอยู่ในครรลองของธรรมแล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองสุภะเนี่ยมันแปลว่าอะไรสุภะคือความดีงาม สุภาลัยสุภชัยสุภลาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับ สุภะมงคลเนี่ยเขาเรียกว่ามงคลนั่นแหละสุภะคือความมงคลอะไรก็ได้ที่ดีในชีวิตเรานี้จับยัดลงไปในภพสุภะเลยแต่มันคนละเรื่องกับคำว่าสมหวังนะ สมหวังเป็นภพปุตตะนี่เรียกว่าตรีโกณหน้าอันนี้คือตรีโกณหลังนะครับแล้วก็ตรีโกณกันเองด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย อาทิตย์ที่เป็นภพปุตตะเนี่ยมันหมายถึงการ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเล็กๆและน้อยๆ เรื่อยๆสิ่งที่ทำใหม่แล้วถูกใจเนี่ยมันเรียกว่าปุตตะเช่นชอบผู้หญิงคนนึงเอาไปจีบจีบติดด้วย เขาชอบเรากลับเนี่ยเป็นปุตตะ อย่าไปใช้ผิดนะที่ผมพูดเนี่ยทำไมต้องพูด เพราะว่าคุณอาจจะใช้ดาวผิดก็ได้นะครับให้เรา ตีความให้ถูกว่ามันคืออะไรส่วนสุภะเนี่ยอันเช่นอยู่ด้วยกัน มีอยู่กินกันเป็นครอบครัวกันไปแล้วรู้สึกว่าโอเคคนนี้แหละใช่แต่งงานกันเป็นภพสุภะมีความสุขเป็นการครองเรือน สุภะนี่หมายถึงการครองเรือนได้ด้วยนะครับหมายถึงการใช้ชีวิตนี่แหละการใช้ชีวิตการครองเรือนการอยู่ในชีวิตประจำวันต่างๆก็คือภพสุภะนะครับสุภะมันแปลว่าบุญเก่าได้ด้วยนะครับคือ มรณะแปลว่าอดีตสุภะแปลว่าอนาคตกัมมะแปลว่าปัจจุบันแต่ทำไม อดีตอนาคตปัจจุบันเรียงผิดหรือเปล่าไม่ใช่ครับ โหราศาสตร์อินเดียเขาได้ไขข้อกระจ่างให้ผมได้แล้วว่าสุภะตรงนี้มันหมายถึงผู้ ที่มาก่อนการมันหมายความว่าการที่เราลงมือทำเราจะได้ผลเป็นลาภะกับวินาศถ้าได้ผลดีคือลาภะถ้าให้ผลเสียคือวินาศวินาศเนี้ยเป็นทั้งอดีตและอนาคตได้ด้วยนะแต่สุภะเนี่ยคืออนาคตอีกอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตไปแล้วหมายความว่าสมมติว่าเราเรียนมหาลัยปี1ปี2ปี3ปี4คือปริญญาปริญญานี่คืออนาคตเพราะเรายังเรียนไม่ถึงถูกปะครับเราเรียนแค่ปี1เองยังไม่ถึงปี4เลยยังไม่ได้ปริญญาแต่บังเอิญว่าตอนนี้เราจบแล้วเราทำงานแล้วเราย้อนกลับไป ปริญญาที่เป็นอนาคตนั้นนะไปเป็นอดีตไปแล้วก็คือภพสุภะเข้าใจยังมันหมายความว่าสิ่งที่เป็นอนาคตแต่มันผ่านไปแล้วอ่ะ นั่นแหละก็คือสุภะเรียกว่าบุญเก่าดังนั้นเนี่ยสะสมบุญเยอะๆจะได้มี ดาวเสาร์มันจะได้ทุกข์น้อยลงคนเมษจะได้ทุกข์น้อยลงถ้าคุณทำบุญน้อยชีวิตการเป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหแสนสาหัสเลยเพราะว่าเสาร์มันคือโทษทุกข์นะครับเสาร์คือบาปประเคราะห์นะครับ คือเสียสองต่อไปเลย นะครับดังนั้นจึงต้องพึงระวังมากๆแล้วดาวเสาร์ถ้าอยู่ในเรือนเกณฑ์นี่โอ้โหยิ่งร้ายไปใหญ่สำหรับคนเมษคือต้องระมัดระวังมากๆยกเว้นกลุ่มหลัก มันจะเบาลงแต่ ก็สูญเสียความมั่นคงไปเพราะว่าเป็นนิจไปแล้วนะครับแต่ก็จะไม่ค่อยมีความทุกข์ร้อนมากก็เป็นข้อดีและแลกกับข้อเสียเหมือนกัน คือความมั่นคงไม่มีในชีวิตนะถ้าดาวเสาร์กลุ่มหลักนะครับเป็นนิจเนี่ย หรือยกเว้นต้องเป็นสลับเกษตรกับอังคารอังคารต้องเป็นอุดถึงจะสลับกับดาวเสาร์อันนี้ถึงสามารถจะมีได้แต่ภายหลังนะครับคือตั้งตัวได้ยากแต่สุดท้ายก็ตั้งตัวได้ ด้วยอำนาจของการสลับเกษตรกันนะครับอันนี้มันก็เป็นเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งเข้าใจหรือยังเนาะ อ่ะสุดท้ายนี้ผู้สนับสนุนเนี่ยนะครับ เราควรจะต้องมีเพราะว่าถ้าเราไม่มีเราจะทำงานยากเจริญก้าวหน้ายาก ประสบความสำเร็จยากถ้าเราไม่มีผู้ช่วยเหลือดังนั้นเนี่ยเราต้องหาผู้ช่วยเหลือเอาไว้เพื่อที่จะได้เป็นเกราะคุ้มกันเราหรือ เป็นผู้ที่ส่งเสริมเราไปในสิ่งที่เจริญก้าวหน้าต่อไปเพราะสุภาพมันคือความเจริญก้าวหน้าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและหมายถึงความสำเร็จความสุขความเจริญนั่นเองนะครับจะตามมาจากผลแห่งการกระทำ นะครับดังนั้นเนี่ยพอทำเสร็จปุ๊บมันก็จะกลับมาเป็นบุญกุศลเก่าให้เราใช้ในอนาคตต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับมันเลยเป็นที่มาของการลัดขั้นตอนแบบนี้นะครับในทางโหราศาสตร์เนาะเขามองแล้วว่ามันใช่อ่ะนะครับเราไปเถียงเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาเก็บสถิติมาเป็น 2-3 พันปีนะครับเราคงเถียงไม่ได้เนาะเพราะเราอายุไม่ถึง100 ปีด้วยซ้ำนะครับยังไงเราก็ต้องเชื่อเขาอะนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว guideline ประมาณนี้ก่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ